โรงเรียนบ้านเชียงยืน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง ตำบลเชียงยืน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน บริหารงานโดย นางสาวประภาพรวิชัยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสุพิศราชิตนันท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเชียงยืน ได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านเชียงยืน ได้สมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว มีการประชุมร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ทุกฝ่ายจัดทำโครงการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน สอง จัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับหนึ่งดาว ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม โรงเรียนดำเนินการยกระดับ โดยจัดกิจกรรมในระดับหนึ่งดาว ครบทุกข้อ และได้ประกาศรับรองการตรวจสอบคุณภาพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีคือ การบริหารจัดการตามแนวทางโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้วยนวัตกรรม ซิก เอ for All ร่วมสร้างคนดี วิถีเชียงยืน โดยเน้นคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้านความรับผิดชอบ การมีวินัย และความพอเพียง ห้า โรงเรียนบ้านเชียงยืน ได้ดำเนินการจัดโครงการค่ายพัฒนาจริยคุณ ที่มุ่งเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมคุณธรรม โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ อาทิเช่น กิจกรรมการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวก และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หก ครูมีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน มีครูวิทยากรแกนนำขยายผล ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านโครงงานคุณธรรม กิจกรรมค่ายพัฒนาจริยคุณ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหาร และครูเป็นวิทยากรในการอบรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมค่ายพัฒนาจริยคุณ ที่โรงเรียนบ้านเชียงยืน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เจ็ด ครูโรงเรียนบ้านเชียงยืน มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่บูรณาการคุณธรรมหรือหลักธรรม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างน้อยหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด ผู้บริหาร ครู บุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีความรับผิดชอบ มีวินัย ใฝ่พอเพียง เก้า นักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงยืน มีกลุ่มชุมนุมโรงเรียนสถานศึกษาปลอดภัย และชุมนุมการคัดแยกขยะ ให้นักเรียนเลือกตามความสนใจ และได้มีการดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ในการดำเนินการป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ หรือบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจารการพนัน รวมถึงการทะเลาะวิวาท สิบ นักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงยืน สามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม ขยายผลภายในโรงเรียน โดยมีผลงานโครงงานคุณธรรม ระดับห้องเรียน ตามอัตลักษณ์ มีความรับผิดชอบ มีวินัยใฝ่พอเพียง ดังนี้ โครงงานพัฒนาจริยคุณเรื่อง หนูน้อยรักการออม โดยชั้นอนุบาลสองและสามโครงงานรองเท้าเข้าที่เด็กดีทำได้ โดยชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โครงงานสร้างวินัย เข้าใจแยกขยะ ลดมลภาวะโลกร้อน โดยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงงานร่วมรักษาเขต เก็บทุกเศษด้วยหัวใจ โดยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โครงงานสร้างวินัยแต่งกายถูกระเบียบ โดยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโครงงานเงียบให้เป็น เย็นให้พอ โดยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สิบเอ็ด โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการด้านคุณธรรม หรือกิจกรรมด้านคุณธรรม สิบสอง นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์คือ รับผิดชอบ มีวินัย ใฝ่พอเพียง โดยมีผลการประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ทั้งสามด้าน จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน ทำให้ทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการทำงานทุกขั้นตอน มีการวางแผนการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อย่างเป็นระบบ ผู้บริหารให้ความสำคัญ และเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมครูมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการลงมือปฏิบัติโครงงาน ทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาบริเวณโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ช่วยให้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในโรงเรียนลดลง และเกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น ซึ่งนับเป็นการพัฒนานักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนได้อย่างยั่งยืน